สวัสดีค่ะ มีรถแฮชแบ็ก5ประตูท็อปสุดของรุ่นขับดีมากๆมานำเสนออีกคันหนึ่งแล้วนะคะ Ford Focus เครื่องยนต์ 2005 ประตูเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2013 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 269,000 บาทเท่านั้น ดาวเริ่มต้นที่ 20,000 บาท ส่งเดือนละ 5,000 บาท ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูเลยค่ะ
รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ได้เครื่องยนต์ 2,000 ท็อปสุดของรุ่นขับดีเครื่องแรงมากๆเลยค่ะ Ford Focus เครื่องยนต์ 2,005 ประตูเกียร์ออโต้ปี 2013 ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้าผสมกับหนังนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า แอร์แบ็ก ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่มสตาร์ทค่ะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ แอร์ดิจิตอลด้วยค่ะ มูโนไฟฟ้าค่ะ ไฮโซสุดๆเลยนะคะคันนี้น่าใช้มากๆเลยค่ะ ดาวเริ่มต้นที่ 20,000 บาท ส่งเดือนละ 5,000 บาทค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ เครื่องแรงขับดีมากๆเลยค่ะ ด้านหลังค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะค่ะ น่าใช้ค่ะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็ก5ประตูสภาพสวยๆขับดีเครื่องแรงนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้ค่ะ 269,000 บาทเท่านั้น คันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ สามารถเติมน้ำมัน E10 ได้ด้วยค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ สภาพดีค่ะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 เบนซินค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092-505-0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะ @amp10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ น่าใช้ค่ะ รถขับดีเครื่องแรงมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ